โอ้ย เฮ็ดหยังอีกสร้างไง
ฮะ
เฮ็ดหยังอีก
จูนรถ
เอามอเตอร์ไซค์เอาแล้วไป
มอไซค์ก็แล้วแล้วอันนี้จูนรถไงต่อ
โอ้ยเนาะ มันแล้วหรือว่ากูเฮ็ดอาญาอยู่หั่นน่ะแม่
ห้าร้อยแรกมา ฟังเสียงฟังเสียงพี่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ปักน้ำมันลงก่อน
โอ้ยมึงเฮ็ด
พอจะจูนพอจะจูนเบิ้ลตัดพร้อม
ฮะ
เบิ้ลตัดทับระเบิด แล้วก็เดินหอบพร้อมพี่รถกระบะเจ้านะ
เออ
เอาปะ
ว่ากูย่าน กูย่านมันห่างเบิ่งสั่งสิบ่ อะไรจะขั้นเว้ย โอ้ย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 
เดินเรียบ
เรียบร้อย
รุ่นนี้ ออกสามนี่ สะบัดเลย
ปึ้งเลยมั้
ซับซีนะโดด
ซ้ำ เอฟ สิบหกไปเลย
บ่เห็นเลย ไล่ควันไม่ไล่ควันบางๆ
เออ
พอควันท่วมไหลน้ำมันลงหลายมันจะเฮ็ดให้หัวฉีดตายไว้